สำบายดีค่ะพี่น้องป้องปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ เอฟซีของหมอลำเสียงวิหค นกพงศกร เอฟซีของอีหล่าน้อย อ๊ะอาย สกุณาพร เสียงวิหค เอฟซีของคุณย่ามาแล้วแชนแนลนำแน่ <laughs> พ้อกันมื้อนี้ตรงกับวันที่ 25 ธันวาคม 2566 เป็นวันคริสต์มาสเนาะค่ะเนาะ แมรี่คริสต์มาสกับผู้เพิ่นนับถือศาสนาคริสต์สู่ผู้สู่คน คลิปนี้คุณย่าขอกราบประทานอภัยหลาย ๆ ที่รับปากว่าสิตามอีหล่าน้อยไปนากลางมื้อวานนี้ เพื่อนสื่อสารกันผิดตอนที่ไปกอดพ่อจ๋า ไปบอกพ่อจ๋าว่าเบิ่งก่อนเด้อแม่สิได้ไปบ่ แต่ที่จริงตกลงกับเพื่อนไว้แล้ว แต่เพื่อนได้ยินคำนั้นละ ตอนที่คุยกับบอส ตอนกอดบอสถ่ายรูปมื้อวานนี้ เพื่อนประจับเอาคำนั้นว่าบ่น่าสิไปว่าซั่นว่า คุณย่าก็ท้าถาม เพราะว่าอยู่ในโต๊ะอะคุยกันแล้ว ตอนนั่งอยู่ในโต๊ะคุยกันแล้วว่าสิไป เฮาไปเนาะ จ้าๆ ว่าซั่น เพื่อนก็บอกว่าไปอยู่ ไปอยู่ เพิ่นก็อาจสิหนาว เพิ่นอาจสิหยัง เพิ่นเลยก็เลยเปลี่ยนใจเนาะค่ะเนาะ บ่ว่ากัน แต่คุณย่าก็บ่มีเพื่อนไปก็ใจซอๆ แหน่จักหน่อย <laughs> ก็กราบขอประทานอภัยหลาย ๆ ที่รับปากว่าจะไปซื้อบักขามไปฝาก สิซื้อหมากส้มไปฝาก ภารกิจไม่สำเร็จค่ะ <laughs> ขอประทานอภัยหลาย ๆ แต่ก็เห็นตามส่องความเคลื่อนไหวของอีหล่าน้อยอยู่เสมอๆ คือเก่าเนาะค่ะเนาะ แต่คลิปนี้คุณย่าสิมาเก็บตกความที่ประทับใจที่บอสมาบ้านคุณย่าเนาะค่ะเนาะ มาที่อำเภอวังสะพุง มาที่จังหวัดเลย จังหวัดเลยปีนี้บอสมาสามครั้ง และครั้งนี้เป็นครั้งที่เห็นบอสไปเที่ยวโน่นนี่นั่น แล้วก็ชอบ เห็นอีหล่าน้อยไปล่องแพ เป็นครั้งแรกที่อีหล่าน้อยไปล่องแพ ไปใส่เสื้อชูชีพ ไปล่องแพ ไปกินอาหารในแพ ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดเลย ที่ครั้งก่อนคุณย่า ครอบครัวคุณย่าก็เคยไปล่องแพไปโน่นนี่นั่นอยู่บนแพ ไปกินข้าวกินน้ำ อีหล่าน้อยได้ไป กะคุณย่าก็เกิดความประทับใจที่จังหวัดเลยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่อีหล่าน้อยกับพ่อจ๋าและทีมงานเสียงวิหค พ่อๆ แม่ๆ เพิ่นได้ไปเที่ยวเก็บเกี่ยวความสุขเล็กๆ น้อยๆ จากสถานที่ท่องเที่ยวจากจังหวัดเลยเนาะค่ะเนาะ คุณย่าก็สิมีภาพนิดหน่อยนิดหน่อยที่ตอนที่พ่อจ๋าพาลูกไปเที่ยว และสถานที่อีกสถานที่หนึ่งก็คือ สกายวอล์กเชียงคาน สถานสกายวอล์กเชียงคานสูงพี่น้อง ถ้าขึ้นไปบนนั้น ถ้าเหลียวลงมาข้างล่าง มันสิเป็นอะไรทำไมที่สูงน่าหวาดเสียวแฮง พ่อจ๋าลูกจ๋าก็ได้ไปเดิน และหลายๆ คนเนาะค่ะเนาะ เพิ่นได้ไปย่างสกายวอล์กเชียงคาน เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ชาวจังหวัดเลยภาคภูมิใจ และถ้าได้ไปเดินถนนคนเดินตอนกลางคืน ตอนแลงๆ ยิ่งจะประทับใจนะคะ มีความเป็นวัฒนธรรมของประเพณีของชาวจังหวัดเลย ดั้งเดิม เพิ่นยังอนุรักษ์วัฒนธรรมเก่าๆ ของไทเลยไว้อยู่เนาะค่ะเนาะ แต่บ่เห็นภาพดอก แต่คุณย่าอยากเว้าสู่ฟังว่า วัฒนธรรมไทเลยเป็นจั่งใด แล้วก็ความเป็นคนจังหวัดเลย คุณย่าก็ยังภาคภูมิใจของเป็นคนจังหวัดเลยอยู่ ภาคภูมิใจที่คนที่เรารักมาบ้านเฮาแล้ว มีสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ถิ่มไว้เป็นหลักฐานว่าพ่อจ๋าลูกจ๋าและทีมงานเสียงวิหคได้มาเยือนถิ่นจังหวัดเลย และก็เป็นที่คุณย่าคิดว่าอีหล่าน้อยน่าสิประทับใจ เพราะเห็นอีหล่าน้อยตื่นเต้นกับจังหวัดเลยอยู่ ขอบคุณที่ไปเที่ยวสถานที่ต่างๆ ขอบคุณที่ได้มาพ้อกันอยู่วังสะพุงเนาะค่ะเนาะ การที่พ่อจ๋ามาวังสะพุง คุณย่าก็ตื่นเต้นก็ดีใจ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทีมงาน ทีมงานอาม ได้ยินว่าอามนะ เพิ่นได้จัดอันนี้ขึ้น เป็นทีมงานของเพิ่นนะคะ เพิ่นก็เป็นผู้กว้างขวางในจังหวัดเลยเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณน่าจะเป็นลุงใหญ่ที่เป็นฝ่ายประสานงานพาอีหล่าน้อยมาจังหวัดเลย เสียงจากคนจังหวัดเลยที่ไปเบิ่งในงานคืนมื้อนั้น เป็นเสียงที่ประทับใจ รอมาเบิ่งพ่อจ๋าลูกจ๋าโดยเฉพาะ คลิปนี้คุณย่าฝากไว้แค่นี้ก่อน ฝากลงด้วยคลิปที่พ่อจ๋าลูกจ๋าฝากรอยยิ้ม รอยประทับใจไว้กับชาวเลย สวัสดีค่ะ
เอ๊ะ พี่น้องครับ มื้อนี้พาอีหล่ามาห้วยกระทิงครับ เพิ่นอยากมาล่องแพ เพิ่นอยากมาสูดบรรยากาศ แต่ว่าส่วนสิได้สูดบรรยากาศฮากไปแล้วรอบนึง นี่ ไม่ง่วงเหรอครับ ทายดี ผู้ใดเอ่ย
พ่อจ๋าค่ะ
อีหล่ากล้าเล่นบ่นี่
กล้าเด้อ
ลอยน้ำเป็น
เป็นจ้ะ
บ่ได้ พ่อบ่ให้เล่น พ่อไม่ให้เล่นหรอก สิได้ล่องแพแล้ว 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 แพแล้ว กุยฮะ มาฮอดห้วยกระทิงแบบนี้บรรยากาศดีๆแบบนี้ จัดจักท่อนดูแบบให้มันได้ฟีลบรรยากาศ ผลงานเพลงที่เข้ากับบรรยากาศไหมลูก
หนาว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 
พ่อแม่ ตอนนี้อยู่ที่สกายวอล์คครับ สกายวอล์คเชียงคาน เมืองเลย
ใส่เกิบเลยนะคะพ่อ
ใส่เลยครับ
สีแดงนะคะ
ใส่เลย
อวสานแล้วกูดิ
อวสาน สกายวอล์คเชียงคานนะครับผม
ค่ะ บัตรคิวสีแดง ท่านพร้อมแล้วสวมรองเท้าเสร็จแล้ว ก็เดินเข้าชมสกายวอล์กได้เลยนะคะ
Come to mommy. Come to mommy. บ๊ายบาย บาย ถ่ายรูปให้หน่อยดิ เก่งอะ เก่งนะ ไม่กลัวค่ะ ไปภูทอกไปตรงไหนก็ไม่กลัว เดี๋ยว
หนึ่ง สอง สาม
ถ่ายรูปให้พี่มั่งหน่อยดิ
เสียว พ่อก็อะไรแม่
รองเท้าโรงพยาบาล